ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ครึ่งเดือนแรก ดาวประจำตัวและดาวการงานอยู่ในภพเรือนที่ดี การงานมั่นคง อาจเดินทางบ่อย หรือต้องไปพบปะผู้คนเยอะ การประสานงานราบรื่นดี แต่ครึ่งเดือนหลัง ดาวย้าย ซึ่งก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่เจอดาวคู่ศัตรู ทำให้ชีวิตยังมั่นคงอยู่ แต่การงานไม่ราบรื่น มีปัญหา ทั้งปัญหาเนื้องาน ปัญหาคน แถมมีคู่แข่ง ดาวการเงินเป็นราชาโชค แปลว่ายังไงก็แก้ปัญหาได้ เพราะเงินเข้าอู้ฟู่ แต่อาจเก็บไว้ไม่อยู่ เพราะดาวอยู่ในภพเรือนเสียหาย ได้มาจ่ายไป ดาวโชคลาภอยู่ในภพแห่งการริเริ่มใหม่ กุมกับดาวแห่งบ้านรถที่ดิน ซึ่งมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตร่วมอยู่ด้วย อาจได้บ้านใหม่รถใหม่ หรือปรับปรุงซ่อมแซมบ้านและรถให้ดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้สถิตินะคะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนั้นแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น แล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เก็บสถิติเอาไว้ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เก็บไม่ได้มียานอย่างรู้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะตรงตามสถิติหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวพิจิก ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ ที่เขียนว่าพิจิก ไม่ได้มีดาวใดมาสถิตอยู่ที่ลัคนา ทางฝั่งตรงข้ามยังมีดาวมฤตยูสถิตอยู่ ก็โดดเด่นในเรื่องการงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่าการใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ เทคโนโลยี นวัตกรรม จะทำให้การงานโดดเด่นค่ะ ทางด้านดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร ในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มีนาคม สถิตอยู่ที่ราศีมังกร เป็นภพเรือนที่ดีนะคะ เป็นภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารเจรจา เป็นภพเรือนแห่งการเดินทางด้วย ดังนั้นเนี่ยติดต่อสื่อสารประสานงานอะไรกับใครก็มักที่จะราบรื่น แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางบ่อยๆ ซึ่งก็จะเป็นการเดินทางที่ดี เสร็จแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังย้ายก็ยังย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐาน เพียงแต่ว่าพอย้ายไปแล้วนั้นดันไปเจอกันกับดาวคู่ศัตรู ก็เลยทำให้อาจจะเจอเจอกับอุปสรรคปัญหา การงานมีศัตรูมีคู่แข่งเยอะ ไม่ว่าจะเป็นงานในองค์กรนะคะ อาจจะคู่แข่งอยู่ในองค์กรหรือคู่แข่งที่ต่างองค์กรก็ได้ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็มีคู่แข่งทางการค้าเยอะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคู่แข่งเขาก็ค่อนข้างจะโดดเด่น ทำให้เราเนี่ยก็จะต้องพยายามทำงานให้ขยันขันแข็งมากขึ้น พยายามผลิตสินค้า หรือ provide บริการให้ดีขึ้นเพื่อที่เราจะได้ไม่แพ้คู่แข่งค่ะ อาจจะเหนื่อยขึ้นอีกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหนัก เนื่องจากว่าดาวก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดี ด้านดาวการงานก็เช่นเดียวกันในช่วงครึ่งเดือนแรกสถิตอยู่ในภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐานความมั่นคง ดังนั้นการงานของคุณมีความมั่นคงดีมาก ครึ่งเดือนหลังย้ายก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนแห่งการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ จะมีไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์การงาน ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับการที่คุณเจอดาวคู่ศัตรู นั่นแปลว่าถึงแม้ว่าคู่แข่งของคุณจะมีไอเดียในการที่จะทำงานอะไรมาก็ตาม คุณก็สามารถหาไอเดียใหม่ๆที่จะไปแข่งขันกับเขาได้ จึงไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่ค่ะ ก็สามารถทำงานได้อย่างดี มีคู่แข่งบ้างก็ทำให้เรารู้สึกว่าการทำงานมัน challenge ดีไม่น่าเบื่อจนเกินไป ทีนี้ทางด้านดาวการเงินยังเป็นราชาโชคอยู่ นั่นแปลว่าคุณยังหาเงินได้อย่างอู้ฟู่ ยังหาเงินได้อย่างเต็มไม้เต็มมือ การเงินที่เข้ามาเนี่ยดูว่ามั่นคงดีมาก ดังนั้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหา ถึงแม้ว่าการงานคุณจะมีคู่แข่ง แต่คุณก็สามารถเอาชนะคู่แข่งยังได้รับเงิน ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนแน่นอนในสิ้นเดือนคุณก็ต้องได้รับเงินตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีพวกค่าคอม ขยันขันแข็งเยอะๆก็มีโอกาสเอาชนะคู่แข่ง ดึงลูกค้ามาจากคู่แข่งได้ก็ได้ค่าคอมเพิ่มได้ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณอาจจะมีคู่แข่งเยอะ แต่ว่าก็ยังมีลูกค้าที่เขาเหนียวแน่นอยู่กับคุณไม่ยอมไปไหน คุณก็ต้องรักษาลูกค้าเหล่านั้นเอาไว้ให้ดีๆ ช่วงที่มีคู่แข่งถ้าคุณขยันมากพอก็มีโอกาสจะดึงลูกค้ามาจากคู่แข่งได้ด้วยค่ะ แต่ทีนี้ในเรื่องของรายจ่ายนี่สิ เนื่องจากว่าดาวการเงินอยู่ในภพเรือนอริ นั่นแปลว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเยอะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้ด้วย อาจจะเก็บเงินไม่อยู่ เงินที่เข้ามาอู้ฟู่ก็จริง แต่ว่าเข้ามาแล้วหาย เข้ามาแล้วหายได้มาจ่ายไปนะคะทีนี้มันมีเกณฑ์ที่จะได้มาจ่ายไปในรูปแบบของอสังหาหรือว่าบ้านรถที่ดิน เนื่องจากว่าดาวอสังหาของคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่ แล้วก็ยังมีดาวที่มากระตุ้นนะคะ นั่นก็คือดาวพระเกตนะ ดาวอสังหาเนี่ยคือดาวพระราหู ดาวพระเกตมากุมเนี่ยแปลว่ามันทำให้กำลังของดาวอสังหาดวงนี้เนี่ยเข้มแข็งขึ้น จึงมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับการซื้อบ้านซื้อรถดาวบ้านดาวรถ หรือใครก็ตามที่กำลังผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะเอาเงินทั้งหมดที่คุณได้เข้ามาอย่างอู้ฟู่นั่นแหละไปโปะหนี้เพื่อปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถ หรืออาจจะเอาเงินไปใช้ในการซ่อมแซมบ้านรถ จะใช้เงินเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินในช่วงเดือนนี้ แต่เป็นการใช้เงินที่ดี คือถ้าแม้ว่าคุณจะซื้อบ้านซื้อรถคุณก็จะได้บ้านรถที่ดี เพราะว่าดาวบ้านรถของคุณกุมกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้คุณได้บ้านที่อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข หรือว่าถ้าคุณซื้อเพื่อเก็งกำไร ก็มีโอกาสที่จะเก็งกำไรได้ แต่อาจจะต้องรอหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้ซื้อปุ๊บแล้วสามารถขายเก็งกำไรได้ทันที เนื่องจากว่าจะต้องรอให้ ดาวการเงินเดินดีก่อน ซึ่งดาวการเงินจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดี ต้องรอช่วงประมาณหลัง สามสิบ เมษาไปค่ะหรือถ้าคุณอยากจะซ่อมแซมบ้านรถนะคะ ก็มีโอกาสที่จะซ่อมแซมแล้วได้ของดี ทำให้ได้บ้านที่รู้สึกว่าเออเหมือนมีบ้านใหม่ หรือเหมือนมีรถใหม่ที่อยู่แล้วมันมีความสุขใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านคนรอบข้างอาจจะมีปัญหารอบด้านนะคะ เนื้องานก็มีปัญหาคนรอบข้างก็อาจจะเป็นศัตรู แต่อาจจะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนแรกก็ดูว่าราบรื่นดีเจ้านายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกให้กับคุณเยอะ แต่ว่าในสายตาเจ้านายคุณก็ยังเก่งอยู่ อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจุกจิกจุกจิกหน่อย ส่วนเพื่อนร่วมงานมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งขัดแย้งกัน ดาวเพื่อนร่วมงานเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่ดันเจอดาวคู่ศัตรูถึงสองดวง ดังนั้นอาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของเนื้องาน ไม่ได้ลามมาถึงเรื่องส่วนตัวด้วย แต่ตรงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการหัวเสียหัวร้อน เพราะว่าดาวแห่งการแตกหักมาสัมพันธ์กับดาวเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยขัดแย้งกันจนกระทั่งแตกหักกัน ตรงนี้ต้องระมัดระวังดีๆ ขัดแย้งกันเรื่องงานนี้แหละค่ะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอก ดังนั้นอย่าให้มันบานปลายไปถึงจะต้องแตกหักกันนะคะ ทางด้านลูกน้อง ดาวลูกน้องอยู่ในภพเรือนอริ นั่นแปลว่าดื้อ ดังนั้นเนี่ยลูกน้องก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อฟังคุณเท่าไหร่ เหนื่อยที่จะต้องควบคุมจัดการลูกน้องหน่อย แต่ดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือน ก็สามารถควบคุมจัดการได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่ของการทำงานที่ราบรื่นชิลๆ อันนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรก เพราะว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันเจอไพ่ Tower ก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะหัวร้อนหัวเสียทำงานผิดพลาดนะ ต้องมีการแข่งขัน แต่อย่างไรก็ตามครึ่งเดือนแรกเนี่ย enjoy ไปก่อนค่ะ แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะรับมือกับคู่แข่งทางการงาน เตรียมตัวที่จะรับมือกับการหัวร้อนหัวเสีย แล้วเราจะต้องควบคุมอารมณ์ กับการที่เพื่อนร่วมงานบางคนอาจจะมาขัดขัดคุณบ้างทางด้านไพ่การเงินได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า นี่คือไพ่ของคนที่ต่อสู้พยายามเยอะแล้วสำเร็จในที่สุด ดังนั้นการงานมันก็มีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขจัดการนะคะ แต่ว่าครึ่งเดือนแรกดูว่าราบรื่นนะ น่าจะเป็นครึ่งเดือนหลังอย่างที่บอกไปนะคะ แต่คุณก็สามารถแก้ไขได้เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของชัยชนะ แปลว่าเงินก็เข้ามาอย่างอู้ฟู่ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ก็สามารถที่จะเอาชนะปัญหาได้ทางด้านตำแหน่งโชคลาภได้ไพ่ของบ้านรถที่ดินอสังหา ดังนั้นมีเกณฑ์ได้โชคลาภที่มาในรูปแบบของบ้านรถที่ดินนะคะ บางทีอาจจะได้มาโดยการที่คุณน่ะเสียเงินเพื่อไปซื้อมาเอง หรือบางทีอาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ เพราะอย่างที่บอกดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมกับดาวอสังหาอยู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ได้บ้านได้รถค่ะ ไพ่จบไพ่สรุปอันนี้ดูต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ มีเกณฑ์อุบัติเหตุ มีเกณฑ์หัวร้อนหัวเสีย มีเกณฑ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ถังแตกนะคะ เอาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถหมด หรือเอาเงินไปซ่อมแซมบ้านรถหมดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเหลือเงินเก็บเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณควบคุมดีๆเนี่ยไพ่ Tower เนี่ยมันก็สามารถทำให้มันเปลี่ยนจากเรื่องใหญ่ปัญหาใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กได้ อย่างเช่นเรื่องของความหัวเสียหัวร้อนเนี่ยคุณก็สามารถควบคุมได้ถ้าคุณใช้สติ มันฝึกสติเอาไว้เสมอๆสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิไว้เสมอๆจะทำให้คุณควบคุมสติได้ดี ไม่หัวเสียหัวร้อน เวลาที่เพื่อนร่วมงานขัดแย้ง เราก็ใช้เหตุผลในการคุยกัน ก็จบปัญหาในห้องทำงานได้ ไม่ต้องลามออกมาทะเลาะกันใหญ่โต หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณใช้สติมันก็สามารถที่จะลดอุบัติเหตุที่เกิดจากทางฝั่งคุณได้ แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุที่คนอื่นเขาประมาทมา อันนี้เราก็ต้องทำใจนะคะ หรือว่าในเรื่องของการใช้เงินก็เหมือนกัน ถ้าควบคุมจัดการดีๆ ถึงแม้ว่าจะมีไพ่ถังแตกขึ้นมาและดาวการเงินอยู่ภพเรือนเสียหาย แต่ดาวการเงินก็เป็นราชาโชค ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้จักที่จะควบคุมนะคะหมั่นทำบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้เสมอๆเนี่ยก็ไม่ถังแตกหรอกนะคะ เงินก็คงจะไปจมอยู่ในรูปแบบของอสังหาบ้านใหม่รถใหม่ มันไม่ได้หายไปไหน เพราะเมื่อมีบ้านคุณก็สามารถที่จะอยู่อาศัยที่บ้านนั้นได้อย่างมีความสุขหรือคุณอาจจะปล่อยให้เช่าก็มีคนมาเช่า หรือถ้ามีรถคุณก็ทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายขึ้นในการเดินทางค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่อยากจะฟังนิยายเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ มีนิยายเสียงของเกดนะคะ อ่านให้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ